ใจครับ
เดี๋ยวแล้ว
แขวนใจตะวันนา <laughs> เดอะเล็ก
เดี๋ยวแล้ว
อ้าว คู่สามครับ
เหยียบเหยียบข้างขวาก่อนเหยียบข้างขวาก่อน
เป็น เป็นปอนด์หรือเป็นโล
โลโลโล
กิโล
เหยียบดิเหยียบไปเลย
สี่เอ็ดเหรอ
สี่
สี่เอ็ดนะ
ยืนนิ่ง
เข้ากันเลย
จุดสอง
จุดสองไปทำ
นิดหนึ่ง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 จุดสองทอดเก่งในก็พลาดเลย เล็กวันนี้เล็กเขาเจอใครเนี่ยอ๋ออัตพลเล็กตัวจากคาเฟ่
ครับ
อ่ะชั่งน้ำหนักจริงนะครับ
พันหลอกซอสวาย
อ้าวนี่ครับพันลำครับ
ร้อยสิบปอนด์
พันลำคู่เอกนะครับร้อยสิบหกคนนี้เจอฉลามดำครับ
ใจเย็นๆเดี๋ยวลงก่อนปรับตาชั่งมันขึ้นข้างขวา
นี่พันลำครับ สอสมหมายก็
พันลำ
พันลำก็ไม่ต้อง
ฐานมันไม่มีพิสิทธิ์ไม่รู้น็อตมันหาย
เอา
ผ่านครับ
เรียบร้อยครับอ่ะ นี่ฉลามดำมาแล้วครับ ฉลามดำรองแปะสำนักงานบกชลบุรีครับ
ผ่านครับฉลามดำ
มา มาเท่ากันเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นช่างโลช่างปอน มึงโมงามใช่ไหม
บรรยากาศครับ
สี่สิบจุดห้า ขาขวา
ตอนเย็นกรุณาซื้อน้ำในเวทีนะครับข้างนอกเขาไม่ให้เอาเข้านะครับ
เมืองบัวงาม สี่สิบจุดห้าผ่านครับ
น้ำนักมวยอ่ะ มาซื้อในเวที
ชื่อ เมืองบัวเงิน สามหกจุดห้ามาเหยียบ
ฮะเขาสั่งไว้
เฉยไม่ถึงหรอก
ให้ซื้อข้างใน
ผ่านครับ
ดาวิดครับ
ฮะ
ดาวิด
ตัวที่สอง
ร้อยสิบแปด
เจอกับกล้าพยัคฆ์
ตรวจก่อนเลย
ร้อยสิบแปดผ่านครับดาวิด
ครับ
ตอนเย็นให้มาซื้อน้ำข้างในเวทีราคาเข้าข้างนอกเขาต้องการขายน้ำ
แต่พอเล็กผ่านเรียบร้อยครับ
กลับไวเว้ยกลับไวเว้ยกลับไวเว้ยเจ็ดโมงถึงไม่ถึงเจ็ดโมงเว้ย
คู่ที่สามนะวันนี้เจอกับเดอะเล็กนะครับ
เอเว้ย ฝันจะเป็นจริงเว้ย
นี่ครับ เอามามามาช่างจริงแล้วมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยครับมาเลยครับ
สอง
ไปต้องหนึ่งส่งประวัติแล้วด้วยไปไหนเนี่ย
เพชรน้ำหนึ่งไปไหนเนี่ย
มาเลยมาเลย
ไอ้น้ำหนึ่ง
มันใช่หนีไปแล้วนะ
กลับบ้านไปแล้วมั้ง บรรยากาศชั่งน้ำหนักครับ
หลายเก่าแล้วมั้ง
แรกครับ ทู โฟร์ ยู นะครับ
มันไม่อยากไว้เนี่ย
ยอดบัวนำครับคู่แปดครับร้อยที่แปดวันนี้เจอกับเพชรช่อฟ้านะครับ
แน่
อีเกิลมวยไทยอ้าว
นู่นนู่นนู่น
ร้อยที่แปดอ้าวเป็นไงบ้าง
ไหนนี่นี่ ไอ้ได้ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยครับ ตัวนี้ครับมวยไทยพันธมิตรครับ หกโมงสี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ก็จันทร์ที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ ก็ถ่ายทอดสี่คู่แรกก็ ทู โฟร์ ยู นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ไปรับชมไปรับชมทาง True Vision นะ True Vision Now นะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณ มาดูคู่แรกกันหน่อยครับเด่นทักษิณนะสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้น่าจะเคยมาท้ากันมาหนึ่งครั้งนะครับ ร้อยสิบสองมาร้อยสิบเอ็ดจุดแปดเขาเจอกับเพชรพิชิตสมคิดดียิ่งครับนี่มาร้อยสิบสองตามพิกัด ส่วนคู่ที่สองนี่เมืองบัวงามครับปอพรพุนยิมร้อยหนึ่ง เจอกับเพชรพยัคฆ์ธนพลรีสอร์ทก็มาร้อยหนึ่งเช่นกัน คุณนี่น่าจะชั่งเป็นกิโลนะประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ คู่รองเดอะเล็กรีโวชั่นมวยไทยภูเก็ตร้อยปอนด์ครับ เดินเล็กนะครับเดินเล็กเมื่อเช้ามาสอบได้ สี่จุดสอง นะฮะ ร้อยปอนด์ครับ เจอตะพลเล็กสวนจากคาเฟ่ครับก็มาตามพิกัดเลย ส่วนคู่เอกพลัมสอสมหมายมา ร้อยสิบห้าจุดแปด เจอกับฉลามดำรองแปะสำนัก
พอดีมันน้ำหนักพอดี
สำนักบกชลบุรีก็มาเท่ากันเลย ร้อยสิบห้าจุดแปด เท่ากัน นี่คือสี่คู่แรกสำหรับช่อง True โฟร์ ยู นะฮะ เริ่มแข่งขันก็หกโมงเย็นเป็นต้นไป คู่ห้าเพชรน้ำหนึ่งครับที่เด็ดทีเด็ดหมู่เก้าครับร้อยสองมา ร้อยหนึ่งจุดหก
หัวหน้าตัวจริงมานะ
เจอคิงสตาร์ครับอานสมมวยไทยยิมก็มา ร้อยหนึ่งจุดแปด คู่หกก็เมืองบัวเงินครับปอพุนยิมครับ มาเก้าสิบเก้าจุดแปดเพชรตาทอง เค ไอ มอเตอร์มาร้อยพอดีครับ คู่เจ็ดกับเจ้านาราเกียรติอำนาจหนึ่งร้อยคู่เจ็ดนี่น่าจะชั่งเป็นกิโลนะ นี่ประมาณ สี่สิบโลมั้งสามห้าโลมั้งมา สามสิบสี่จุดเก้า ส่วนมังกรเพชรก็มา สามสิบสี่จุดเก้า เท่ากันนะฮะ แล้วก็คู่แปดยอดบุญนามครับร้อยสิบแปดมา ร้อยสิบเจ็ดจุดแปด เพชรช่อคว้าเมื่อเช้ามาสอบ ร้อยสิบแปดจุดแปด ยังเกินอยู่จุดแปด ส่วนคู่เอกช่วงที่สองกล้าพยัคฆ์ทีเหล็กเก้าเก้าก็มา ร้อยสิบแปดจุดสี่เมื่อเช้าสอบ ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยเขาเจอกับดาวิด ทีวันอะคาเดมี่นะครับก็มา ร้อยสิบแปด ตามพิกัด
ผมดูเขาดูไปแล้ว
นี่คือน้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับล่าสุดจากเวทีมวยตะวันนาครับอ่ะหมวยรักมวยชอบวันนี้เด่นทักษิณกับ เพชรพิชิตนะฮะแหมคู่นี้เคยปะทะมาแล้วใครชนะพี่เก่ง วันนั้นก็พลิกไปพลิกมารู้สึกจะแดงชนะมานะวันนี้ก็ยังอยู่แดงเหมือนเดิมอ่ะยังน่าจะเป็นหนังเหมือนเดิมออกพี่เด่นทักษิณอ่าสารขวัญกีฬานันทวีส่วนคู่สองนี่ยังชอบไปที่เพชรพยัคฆ์ธนพลรีสอร์ท แล้วก็คู่
เพชรพิชิตนี่น้องวันพิชิตสมคิดดียิ่งน้องมัน
อ่าอ่าแล้วก็คู่รองเดินเล็กกับอัธพลเล็กก็ดูว่าเดินเล็กนี่น่าจะหลากหลายกว่านะออกที่เดินเล็กเลยส่วนคู่เอกครับ วันนี้ดูแล้วพันลำนี่สามารถ ไม่ต้องม้วนเลยครับพันลำไว้เรียบร้อยดูวันนี้น่าจะบดบี้ไอ้เจ้าฉลามดำเข้าป้ายไปแล้วนะออกไปที่พันลำสอสมหมายครับกระดูกมวยนี่เป็นร้อยครับ นะ เด่นทักษิณครับเพชรพยัคฆ์ แล้วก็เดอะเล็กพันลำส่วนคู่เอกช่วงสองนี่ก็ยังชอบไปที่เจ้ากล้าพยัคฆ์ ทีเวเก้าเก้า
เข้าแน่นอน
คู่นี้มีโอกาสโอกาสพลิกไปพลิกมานี่คือน้ำหนักล่าสุดจากเวทีมวยตะวันนาบางกะปินะฮะอ่ะหัวรักมวยชอ่บให้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก
ไปครับเว้ย แน โอ้ใจชิบหาย
ติดตามเพจนะเพจมวยหน้าเสือนะ เพจไปเด็ดมวยไทยมันปลิวไปเลยนะครับสร้างกันใหม่ครับเริ่มต้นกันใหม่อ่ะ
ปี้เลย
นี่หน้ากระดงกระดานพี่เก่งก็ดูแลอ่ะประมาณนี้ครับ
เฮ้ยแถวนั้นแม่งแขกทั้งนั้นนะเว้ย
ล่ำลาไปก่อนนะเจอกันใหม่สวัสดีครับ
โอ้แขกแล้วก็โรงงานซีพีนั่นเลยแถวนั้นน่ะ